สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ในเกมดอ เอากี่เหลี่ยมเนี่ยหนึ่งเหลี่ยมสองเหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอ้าวตาทิพย์ อุตส่าห์มองนายมาตั้งนาน นายกลับมายอมแพ้ตรงนี้งั้นเหรอ งั้นฉันขอตัวนะตาทิพย์อะไรคิด จะไปอ่ะฉันก็ไปด้วยกันนี่แหละ โอเคครับนี่คือรอบสุดท้ายผมจะตามเขาเพราะว่า ตอนนี้ ผมจะมา เอ๊ะ ตอนนี้ตัวละครผม ตอนนี้คนในชีวิตจริงมากกว่า เหนื่อยครับเล่นเกมนี้บอกเลยยากมากครับ นี่คือครั้งตาสุดท้ายแล้วครับถ้าเราไม่รอดเอาตานี้ แล้วคลิปก็จะจบรอบนี้ขอสามต่อโหแล้วเราเล่นกับเขาหมดเลย โอเคแล้วต้องรอดผมเชื่อในตัวของเขา แล้วเชื่อในตัวของตัวเองเลย ด่าน50นี่แหละจึกชี้ชะตาของแท้ ผมจะเลือกตู้แรกตู้แรกเสมอครับ แต่ถ้าเขา วิ่งไปเลือกตู้ข้างบนผมจะไม่ตามเขาผมจะเลือกตู้แรกครับ โอเคเขาจะตามไม่ทันนะ อ่ะ โอเค เป็นไงอะ รู้ได้ไงเนี่ยว่าซิกอยู่แบบ ซิก ซีซีซีเนี่ยอยู่ไหน เรารู้ได้ไงเนี่ยเราปรมาจารย์เนี่ยชัด ไม่มี ลองมาด้วยกัน ไม่เจอ ลองมาทางนี้ เจอแล้ว เอ๊ะเราสับสวิตแล้ว โอเคมาพร้อมกันละผมจะตามหลังเขาดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าผมเดินหน้าเขาเขาก็มีโอกาสเสี่ยงที่เขาจะ ตุยนะครับ ถ้าผมเดินหลังเขาผมก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะตุยเหมือนกันครับ คือผมอยู่หน้าอยู่หลังก็ไม่เกี่ยว ตุยได้หมดเลย โอเคเราจะไม่ลำเอียง ไม่มี เราสาช่วยเช็คนะเราสาดึงเกะ ออกมา โอเคใกล้ด่าน30อยู่นิดหน่อย แต่อยู่ในขั้น10โอเค16ด่านนั้นนะด่าน15เอ๊ะทั้งหมด แต่คิดว่าฉันไม่ทำอะไรเลยนะฉันจะช่วยนาย ไหนบ้าง ฉันไม่ลำเอียงฉันเลือกตู้สุดท้ายเลย เขาเลือกตู้สุดท้ายเหมือนกันเขาไม่ลำเอียงครับ พวกเราไม่ลำเอียงกันทั้งคู่ ไม่มี ไม่มี ไม่มีไอ้ไหนเจอแล้วเหรอ งั้นไปเลยไปเลยเพื่อน20นาน20แล้ว มาตาทิพย์ไปลุยด้วยกัน มีไฟอะ โอเค มากันครบ ไป โอเค แต่ดูเขาน่าจะเติมอยู่นะเดี๋ยวเช็คกันเลย เขาดูเป็นผู้ใหญ่ครับเขาอาจ จะแบบโตผม ก็มีโอกาส แอบในตู้ที่ใกล้มือนะจ๊ะ ผมก็แอบตู้ไกลไป ต้องรีบหากุญแจแล้วล่ะเพราะ ผมไม่ได้เอาอันนั้นมา ตกใจ ขวัญผวา โอเคนึกว่าเขาไม่มา มาสิ ถามจริง นั่นแหละ มันได้ ผ้าพันแผล อย่าบอกแล้วเขาเอาไป นั่นมันของของฉันนะ อันนายจะเอาไปไม่ได้ ฉันเจอ โอเค มา ไม่ต้องแอบไปตื้อกันแล้ว ลูกตาเต็ม ลูกตาเต็ม เพื่อนนั้นเก็บผ้าพันแผล โอเค ไปเหยียบใส่นี่ปุ๊บคือ เริ่ม แค่เหยียบใส่เงานะ คือเพื่อนไปก่อนวิ่งไปเลย โอเค ยินดี ลางสังหรณ์ โอเค โอเค รอดกันครบ ไม่มีใครเสียเลือด ก็เดินนะ ย่าง เจอกุญแจไวมากครับ คือแบบเปิดไปแป๊บเดียวไม่ต้องรีรอไม่ต้องรอเลยเจอแล้วกุญแจ ไข่ ไม่ติด อันอยู่นี่ ไหนรู้ว่าฉันอยู่ไหนเหรอ นายว่าฉันจะไม่รอนายหรือไง ขอดูด้วยสิโอเคไม่มี ทำไมใจไม่บอก ออกพร้อมกันเลยโห เกือบแล้วเกือบไปแล้ว ฉันเสียเลือดอีก โดนกัด เสียเลือดไปเยอะครึ่งหนึ่งหลอด ครึ่งหนึ่งหลอดเลือดฉันหาย ไม่มียาฮิวเลยเหรอ ขอสักอันก็ดี เลือดลด ไปเยอะมากเลย ไม่มีอ่ะ โอเคเราขึ้นไปด้านหลัง ตรงนี้นี่โอเค ฉันยังไม่ยอมตายขอ ขอให้ไม่ตายสักด่านนึง เธอสาธุ ถึงเวลาตามนายเหมือนกีบเมฆ ไปเลย โอ้มาพร้อมกันเลยเหรอ ต้องย่องมาตามนายอย่างกับกีบเมฆ โอเคงั้นตามนายไปอยู่เพื่อน รัก งั้นตามนายไม่ใช่นายเลยเธอเห็นลูกตาเอาขาวๆได้ ได้ไปได้ไปได้ได้ไปได้โอ้ยดูได้ไปได้ ตามกันไปเนี่ยตามกันไป หาไม่เจอ เข้าไป เพื่อนตัว เพื่อนไปหรือยัง เอา มันออกจากตู้แล้วมาเสียงดัง โอ้โหเพื่อนตายหน้าตู้เลย ตายหน้าตู้ เขามองไม่เห็นฉันใช่ไหม ฉันกำลังใช้กลวิธีในการแอบ เนียนๆเนี่ยไม่ใครมองเห็นฉันหรอก ฉันได้มาแล้วหนึ่งอัน โอเค โอ้นึกว่าเขาจะไม่อยู่ครับ ตอนนี้6 โมงเช้าที่สุด หาหนังสือแล้ว2 อัน เป็นไงล่ะ ก็วิ่งหนีเขาได้ดิ ก็วิ่งได้ดู <laughs> ยากคือหารหัสนี่แหละครับ โอ้ย ชิดเบ็ดหัวใจ โอ้ยกดพร้อมกันไม่ได้ คลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe bye bye จ้า จุ๊บ